สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้ออะไรที่คุณควรรู้ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณตอนนี้ Reflection Bathroom โห พลังงานชัดเจนอะ Queen of Swords มีเรื่องที่คุณต้องจัดการนะ <laughs> บอกเลย ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องจัดการชีวิตของคุณนะ Six of Pentacles Hangman อ่ะ พลังงานมันขึ้นในเรื่องของการเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ ไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนคุณนะคะว่า ตอนนี้เวลานี้ คุณจะต้องหันกลับมามองตัวเอง หันกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง แล้วก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องเคลียร์บางสิ่งบางอย่างออกจากชีวิตของคุณ หรืออะไรที่ควรเก็บไว้ อะไรที่ควรเคลียร์ออกไป เนี่ยมันถึงช่วงเวลาที่คุณต้องมาคิดทบทวนแล้ว เพื่ออะไร เพื่อตัวคุณเอง เพราะอะไรบางอย่างที่ไม่ดี ที่ไม่เป็นประโยชน์ หรืออะไรบางอย่างที่ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย ไม่ก้าวหน้า ไม่เดินต่อไป ไม่ไปไหนสักทีย่ำอยู่กับที่ หรือมีแต่จะดิ่งลงเหว คุณจะต้องเคลียร์มันออกไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ อย่าใจดีมากเกินไป ใจดีอะดีแล้ว เป็นคนดีอะดี แต่ว่าถ้าคุณใจดีมากเกินไป คำว่ามากเกินไปอะ ไม่มีอะไรดีสักอย่างนะคะ ทุกอย่างถ้ามันมากเกินไป มันก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยใจดีใจดีได้ แต่ก่อนที่จะไปใจดีกับคนอื่นน่ะ ให้ใจดีกับตัวเองก่อนนะ คิดถึงใจตัวเองก่อนนะ มันถึงเวลาที่คุณจะต้องเด็ดขาด มันถึงเวลาที่คุณจะต้องรักตัวเอง และทำเพื่อตัวของคุณเอง ให้คิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจนะคะไพ่ reflection ออกมาตั้งแต่ใบแรกเลย จะทำอะไรคิดให้ดี คิดให้รอบคอบ ใช้สติและมีเหตุมีผล อย่าทำอะไรตามใจตัวเอง อย่าทำอะไรเพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบ และอะไรที่มันไม่ดี มันไม่ใช่ ตัดได้ก็ตัดซะ หรือถ้าต่อให้มันตัดยากตัดลำบากนัก คุณก็ต้องทำใจแข็งให้ได้ เพื่อชีวิตของคุณ เพื่อความสุขของคุณ เพื่ออะไรดีๆที่มันจะต้องเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ มันจะได้เข้ามาได้ พลังงานลบๆตัดมันทิ้งไป อะไรที่ทำให้คุณเครียด อะไรที่ทำให้คุณกังวล อะไรที่ทำให้คุณหัวเสียหัวร้อน เอาออกไปเถอะ ให้เลือกไว้แต่สิ่งดีๆ หรือคนดีๆ ในชีวิตของคุณนะคะ หันกลับมามองว่าใครกันแน่ที่รักคุณ ใครกันแน่ที่ห่วงใยคุณ ถ้าเป็นกรณีบุคคลนะ คุณต้องถึงเวลาที่คุณต้องคัดสรรคนอะคัดสรรคนจะเก็บใครเอาไว้ จะคัดใครออก คือมันไม่ได้ผิดนะ การที่เราจะคัดใครออกจากชีวิตอะเพราะว่าบางทีเนี่ย มันไม่ใช่ว่า เอ้ย เราใจร้ายหรือจะคบคนเพื่อผลประโยชน์เพียงอย่างเดียว คือเราไม่ได้คบเพื่อผลประโยชน์ แต่ยังไงซะ เราก็ต้องนึกถึงตัวเอง ถ้าคนคนนั้นเนี่ย นอกจากไม่มีประโยชน์แล้วยังทำให้ชีวิตตกต่ำอ่ะ มันก็ไม่ควรเก็บเอาไว้ถูกปะ ถึงได้บอกว่าจะใจดีก็ใจดีให้ถูกคน จะใจดีก็ต้องมีลิมิต ต้องมีขอบเขต ใจดีมีเมตตาได้ จะบอกนะว่าคนที่ดูคลิปเนี้ย ส่วนใหญ่อะค่ะ ช่วงนี้มันเป็นเหมือนกับว่าคุณทำคุณคนไม่ขึ้น ทำดีแล้วมันไม่ได้ดี กับบางคนนะ กับบางคน เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะดีกับใคร ดูให้ดีๆ บางคนเนี่ยถ้าดีถูกคนก็เป็นผลดีกับคุณไป ก็คือเขาเห็นความดีของคุณ เขาซาบซึ้งคุณ ต่อให้เขาไม่ต้องตอบแทนอะไรคุณ แต่อย่างน้อยๆเขาซาบซึ้งในบุญคุณ เขาซาบซึ้งในความดีของคุณ เขารู้ว่าคุณดีกับเขา แค่นั้นก็จบ แค่นั้นก็ดีแล้ว แต่บางคนน่ะ นอกจากจะไม่ซาบซึ้งในบุญคุณคุณแล้วนะ เขายังมีโอกาสจะหักหลังหรือทำให้คุณผิดหวังหรือเสียใจได้ด้วย แล้วคุณจะรู้หรือเห็นธาตุแท้ของเขาในวันหน้า แล้วคุณจะมาเสียใจภายหลังนะ เพราะฉะนั้นจะใจดีกับใครดูให้ดีๆนะคะ Queen of Swords คุณต้องเด็ดขาด ต้องเด็ดขาดให้มากกว่านี้ แสดงว่าสถานการณ์ชีวิตของคุณตอนนี้เนี่ยกำลังสับสนวุ่นวายนะกำลังแบบคือมีทั้งคนดีและคนไม่ดีปะปนกันไปแล้วก็ มีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีคือ คุณจะเก็บทุกอย่างเอาไว้เองคนเดียวไม่ได้นะคุณจะต้องแบบเลือกคัดสรรนะคะเรื่องอะไรไม่ดีเนี่ยเคลียร์มันออกไปซะเอามันออกไปจากชีวิตนะ เรื่องอะไรดีๆค่อยเก็บเอาไว้นะ แล้วก็ไอการรับภาระแบกรับภาระอะไรต่างๆเนี่ย คุณอย่าไปเอาภาระหรือปัญหาของคนอื่นมาใส่ตัวคุณมากเกินไป อะไรที่ไม่ใช่เรื่องของคุณนะอย่าไปเอามาใส่ตัว มันไม่ใช่ว่าเราเห็นแก่ตัวนะแต่บางครั้งเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องของเราอย่างที่บอกอะค่ะบางครั้งคุณทำคุณคนไม่ขึ้น พลังงานมันเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้คุณเห็นใจเขาต่อให้คุณอยากช่วยเหลือเขาคุณหวังดีกับเขาแต่เขาไม่เห็นคุณค่าของคุณหรอก มันจะกลายเป็น เคยได้ยินไหมไอ้ความหวังดี ที่เรามีให้อ่ะถ้าให้ถูกคนมันก็คือความหวังดีแต่ถ้าให้คนที่เขาไม่ต้องการอ่ะมันก็คือการเสือก <laughs> อันนี้ขอโทษนะที่ต้องพูดแบบนี้แต่มันจริงๆถ้าคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าของคุณนะคะเขาจะคิดว่าคุณจะมายุ่งกับเขาทำไม มันไม่ใช่เรื่องของคุณไม่ได้ขอร้องให้ช่วยสักหน่อย เนี่ย ให้ระวังระวังแล้วคุณจะรู้สึกผิดรู้สึกผิดหวังรู้สึกแย่รู้สึกแบบเสียความรู้สึก กับเหตุการณ์อะไรทำนองเนี้ย คนที่เขา มองไม่เห็นคุณค่าของคุณหรือคนที่เขามองคุณในแง่ลบมองคุณผิดๆอย่าไปใส่ใจมากค่ะ คนพวกนี้ไม่ได้มีความหมายกับชีวิตของคุณใครจะมองคุณไม่ดีใครจะไม่ชอบคุณจำเอาไว้นะเราไม่สามารถทำให้ทุกคนชอบเราได้ แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะแบบ ไป แก้ตัวคือต่อให้เขามาเข้าใจเราผิดอะ เราไม่รู้หรอกว่ากี่คนที่เข้าใจเราผิดแต่คุณจะไปไล่แก้ตัวไปไล่แบบ เล่าความจริงบอกความจริงให้เขาฟังแล้วคุณรู้ไหมว่า คนเราอะถ้าลองเขาจะเชื่อ เขาเชื่อไปแล้วว่าคุณเป็นคนไม่ดีเขาเชื่อไปแล้วว่าคุณเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ต่อให้คุณไปอธิบายความจริงอะไรให้เขาฟังเขาก็ไม่ฟังคุณหรอกเพราะ ใจเขาอยากจะเชื่อแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะบอกก็คืออย่าไปใส่ใจกับคำพูดของคนมากนะอย่าไปแคร์คำพูดของคนอื่น คนที่ ไม่ได้เอาจริงๆนะเขาก็เป็นแค่ใครคนหนึ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราอะ เขาไม่ได้มีอิทธิพลไม่ได้มา มีความสำคัญอะไรกับเราหรอกคนที่คุณควรจะแคร์คือคนที่รักคุณคนที่ห่วงใยคุณคนที่อยู่ข้างๆคุณพ่อแม่ญาติพี่น้องที่รักคุณเพื่อนที่รักคุณเพื่อนที่ดีกับคุณไอ้เพื่อนที่มันไม่ดีก็ช่างหัวมันก็ตัดมันทิ้งไปอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ย withdraw หักดิบ เห็นไหมต้องใจแข็งไพ่ออกมาบอกคุณว่าคุณต้องใจแข็ง หัดปฏิเสธ หัดปฏิเสธคนบ้าง หัดทำอะไรเพื่อตัวเองบ้าง เข้มแข็ง เด็ดเดี่ยวเพื่อตัวเองบ้าง อะไรที่ทิ้งได้ก็ทิ้ง อะไรตัดได้ก็ตัดนะคะ ไพ่มาทางเดียวกันเลย bursting ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะถ้าคุณทำแบบนี้เนี่ย คุณไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะมองคุณว่าใจดำใจจืดชืด ไม่แคร์คนอื่น ไม่แคร์สังคม ไม่แคร์ใคร หรือแบบจะมองคุณในแง่ลบแง่ร้ายอะไรก็ช่าง พอหลังจากนี้พอคุณเคลียร์คนเหล่านี้ออกไปได้ แล้วคุณไม่ต้องแคร์สิ่งต่างๆเหล่านี้ ไม่ต้องแคร์คนที่เป็น toxic หรือไม่ต้องแคร์เรื่องราวที่มันเป็น toxic ปัญหาอะไรต่างๆ ที่มันทำให้ชีวิตของคุณวุ่นวายยุ่งเหยิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลังจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา แต่คุณต้องทำเพื่อคุณตัวคุณเองก่อน ทำให้ได้ก่อน เข้มแข็งให้ได้ก่อน หักดิบให้ได้ก่อน เด็ดเดี่ยวให้มากพอเพื่อตัวคุณเอง เพื่อที่คุณจะได้เปิดรับพลังงานดีๆ สิ่งที่เป็นความสุข สิ่งที่เป็นเรื่องราวดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ หรือคนดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ คุณลองดูสิ เชื่อไหมถ้าคุณอะทำได้ สมมุตินะ เอาง่ายๆให้เห็นภาพ ถ้าคุณตัดคนที่เป็น toxic ออกจากชีวิตของคุณได้ แบบเลิกแคร์เลิกสนใจคนเหล่านั้นนะคะ แล้วคุณก็จะเหลือแต่คนที่รักคุณ คนที่ คิดบวกกับคุณ คนที่มีแต่ความรู้สึกดีๆ คนที่ห่วงใยคุณ คนที่จริงใจกับคุณ แล้วคุณมองไปเห็นคนเหล่านี้คุณแคร์คนเหล่านี้คุณไม่แคร์คนที่ ไม่ชอบคุณหรือ toxic กับคุณน่ะ คุณก็จะมีแต่ความสุข เพราะว่าคุณก็จะเจอแต่คุณหันไปทางไหน คุณก็จะเจอแต่คนที่คุณรัก เพราะคุณตัดคนที่ไม่ดีออกแล้วไง คุณตัดคนที่แบบทำให้คุณ วุ่นวาย ทำให้คุณสับสน ทำให้คุณหัวร้อนออกไปจากชีวิตแล้ว หรือให้ต่อให้คุณไม่ได้ตัดเขา แต่ถ้าคุณแค่เลิกสนใจ เลิกสนใจเขา ไม่แคร์เขา ไม่สนว่าเขาจะคิดยังไง ไม่สนว่าเขาจะพูดยังไง แค่นั้นน่ะ ชีวิตคุณก็จะเป็นสุขแล้ว แล้วหลังจากนั้นคุณก็จะแบบ เพราะคุณไม่สนใจคนเหล่านี้ คุณจะสนใจแต่คนที่ เป็นพลังงานบวกให้กับคุณ เขาก็จะพูดแต่เรื่องดีๆ พูดแต่สิ่งดีๆ หรือแนะนำแต่สิ่งดีๆให้กับคุณ ชีวิตคุณก็จะมีแต่ความสุข ในเมื่อคุณโฟกัสแต่ พลังงานบวก คุณโฟกัสแต่เรื่องดีๆ คุณก็จะมีแต่ความสุขแล้วนะคะ อ่ะ ก็เอาใจช่วยนะคะ ก็ประมาณนี้จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ